กดให้ รับอาหารตรงโน้นหน่อย นะ มีค่าบริการหน่อยนี่ เอามาวางไว้นี่นี่ โน่นไปพวกไปกันแล้วพวกโน้น พวกไอ้น้องกุ๊กพวกนั้นไปกันแล้วเจ้านกนี่นกพิราบเยอะเลยเนี่ยนะโอ้ไปดูปลาดูปลาดูปลามาทำบุญนะ นะ ทำบุญที่วัดเจ้าแม่กวนอิมโอ้ โอ้บรรยากาศนี่เลยโอ้ทำบุญกันนะสบายใจนะบรรยากาศดีมากเลยนะโอ้ดูปลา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 โอ้โหนี่ โอ้โหนี่โอ้โหปลาตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปูเอามาให้จิ๊บหน่อย
โอ้โห โอ้โหนี่นี่ นี่ น้องกุ๊กก็พูดเทกันเรียบเลยเนี่ยโอ้นี่น้องเจ้านี่น้องเจ้าโอ้น้องเจ้าเทใหญ่
น้องจอเป็นเกย์
นี่นี่นี่เอา คุณวิทย์นี่น้องเป่าอยู่นี่อาเซียเทแล้วอาเซียเทแล้วนี่บรรยากาศดีมากเลย โอ้เจ้าแม่กวนอิมสวยมาก
จัดไป
นี่เทปลานี่บรรยากาศ โอ้
โอ้ย
ดูดูดู ดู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 
เฮ้ยมันเอาจริงเว้ย
ดูดูโอ้ปลาเยอะมากเลย
ปูเอาตรงกลาง
นะปลาสวายนะปลาสวาย โอ้โหนี่บรรยากาศ นะ โอ้โหตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่สวยมาก เนี่ยโอ้สบายใจกันมานะมาเที่ยว kohsamui นะมาพักผ่อนนะมาพักผ่อนมันสนุกสนุกบรรยากาศโอ้โหนกบินมันเยอะเลย นะบรรยากาศดีมากนี่เรียกครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะ บรรยากาศดีมากสุดยอด บรรยากาศ สุดยอดมากเลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย โอ้ อากาศสุดยอดมากๆโอ้ สวยมาก นะ ถึงฟ้าฝนพอดีนะ บรรยากาศดีมาก สุดยอด สุดยอดเนี่ย กำลังให้อาหารอยู่เราเพลินๆเลยนะบรรยากาศดีมากครับ นะ โอ้สุดยอดเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมสวยๆสุดยอดเลย
ปูเตา
นะ นะนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะ
ปูเตา
นู่นเต่าก็มีเต่าก็มีนั่นตัวอยู่นั่น นั่นเต่าโอ้เต่าเนี่ยเต่าสวยๆโอ้ เต่ามาร่วมแจมด้วยกับปลานะ
นี่เต่าอีกตัวหนึ่ง
น่าโอเคนะ บรรยากาศดีมันนักท่องเที่ยวมาเยอะ เดินไปดู นะโอเคนะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะบรรยากาศดีมาก สุดยอดโอ้โห สวยมากนะ นะดูพักดีนะดูบรรยากาศ นะที่พักนะ บนเนินเขาเนี่ย สวยๆนะ บรรยากาศดีมากนะ ไปแล้วโอ้นี่ นะ นี่บรรยากาศนะโอเคนะยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะ อาหารปลาครับนะ อาหารปลานะ บรรยากาศดีมาก สุดยอดนะโอเคครับมา